ค่ะ สวัสดีค่ะ ตะวันรัศมี Channel นะคะมื้อนี้ ตะวันรัศมีสิพามากินทุเรียน ทุเรียนหมอนทองค่ะ พูใหญ่ๆเนาะค่ะ แซ่บบ่เนาะทุเรียนนี่เนาะ มาลองมึงนะค่ะ โอ้ หวาน หวานจนขมเลย ข้าวอู เละโพดแต่ใหญ่ มากินนำกันนะคะ มาจากเฮ็ดเวียกกะ มา กินทุเรียนเนาะค่ะ โอ้ย หวานแล้ว ทางนี้บ่เคยกินทุเรียนเนาะบ่เคยกินทุเรียนหมดนี่ กะ บ่ค่อยมันบ่แม่นแนวมักมันอยากสิหวานโพด แต่ก็กินนะมึงเนาะค่ะ แซ่บอยู่ มึงบรรยากาศเด้อค่ะบรรยากาศกะ คือฝนสิตกแต่ว่าก็บ่ตกเนาะ ครึ้ม จักว่าพายุเข้าได้3มื้อ แต่ว่ายังบ่ทันตก พอได้น้ำพอขันอยู่ ยังม่อมอยู่เนาะค่ะ บรรยากาศด้วยค่ะเด้อ เวลา โอ้ ลูกชาย สิกินทุเรียนกับยาวนี่ มีหมาหน่อยน้ำเด้อจ้าตัวหนึ่งนี่ โอ้ หมา กินได้ คนกินหมากินได้กะเด้อ อันหมาเอื้อนี่กินทุกอย่าง กินตั้งแต่ข้าวโพดบักทุเรียน บักข้าวโพดข้าวโพดก็กิน กินได้ทุกอย่าง
บักถั่วบักถั่ว
ถั่วต้มอีก กินได้ทุกอย่างเลย ซื้อเขา น้องเลด้า ชอบหนี ไปหลบอยู่ในป่า ถือโทษประหาร เลยบ่กล้าไปเลย ยื่นคำขาดห้ามหนีเที่ยวว่าซั่น จ้ะก็มีซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ มาคอยมาติดตาม คลิปหน้าเนาะค่ะ ก็แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ